หากจะถามว่าในปีนี้ทาง Microsoft คาดหวังกับเกมใดของตนมากที่สุด
You're part of Constellation now.
คิดว่าราวๆ 9 ใน 10 ของผู้ตอบนะฮะ น่าจะปิดตา
Part of our family.
แล้วชี้ไปที่ผลงานล่าสุดของ Bethesda Game Studios อย่าง Starfield กันพร้อมเพรียง โดยไม่ได้นัดหมายแน่นอนนะครับ
We do not fully understand all that is at work here.
No finer group in the stars to be unraveling this mystery.
I'll follow you.
เพราะมันไม่ใช่แค่เป็นเกมฟอร์มใหญ่ แต่นี่คือผลงาน IP ใหม่ในรอบหลายปีของพวกเขาอีกต่างหาก ทั้งยังพัฒนามานมนานและโปรโมทหนัก จนผู้เล่นบางส่วนนะครับค่อนขอแถมตั้ง
These artifacts could be everything we've been looking for.
คำถามว่าพวกเขา อาจจะทำไม่ได้อย่างที่โม้ไว้ในเกมตัวเต็ม
Another great secret the universe is asking us to unravel.
แต่คำตอบของความสงสัยนี้จะเป็นอย่างไร รีวิวคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้กับคุณครับ แม้อวกาศจะกว้างใหญ่ให้สำรวจนะครับ แต่หากทะเลดารานั้นขาดไร้ซึ่งเรื่องราวที่น่าจดจำมันก็คงไม่มีใครนะฮะพยายามจะออกไปสำรวจความลึกลับขนาดนั้นสำหรับเรานะครับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ Starfield และเป็นสิ่งที่ Bethesda ทำได้ดีเสมอมาก็คือเรื่องราว ไม่ว่าจะน้อยใหญ่ทางค่ายก็สามารถถักทอให้เป็นผืนเดียวกัน และมีผลของการเลือกกระทำสิ่งนั้นๆตามมาอย่างชัดเจน ความใหญ่โตนะครับที่เกมพยายามพูดถึงหรือเชิดชูนั้นมักจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่หลายๆคนอาจมองข้าม questline ที่ลงเอยด้วยการมอบค่าตอบแทน และผลกระทบต่อเรื่องราวอย่างมหาศาล อาจมาจากการที่คุณแค่เดินผ่านสถานที่หนึ่ง หรือแค่กำลังวิ่งไปซื้อกาแฟให้ใครสักคนก็เป็นได้นะครับ แต่ละ questline เนี่ยมักจะมีการไล่ระดับสเกลความใหญ่ยักษ์และการขยายเนื้อเรื่องอย่างมีชั้นเชิง และน่าติดตามในแบบของมันเอง เช่นเดียวกับเนื้อเรื่องหลักนะครับที่ปูมาแบบหลวมๆว่าผู้เล่นนะครับเคยเป็นแค่คนงานเหมืองที่เผลอไปสัมผัส artifact หรือวัตถุลึกลับบางอย่างจนต้องไปเข้าทีมนักสำรวจ Constellation ในการออกตามหาความลับจักรวาลที่แม้จะมีเรื่องราวใหญ่โตรออยู่เบื้องหน้า แต่ระหว่างทางนะครับคุณจะไปสร้างเรื่องราวในอีกด้าน หรือไปเป็นอะไรก็ได้ไม่ว่ากัน ไม่ว่าจะสลัดอวกาศ หน่วยป้องกันเมืองจารชนของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ในสงครามการค้า สายลับและอื่นๆอีกมากมาย สารพัดสารพันเรื่องราวนะครับมีให้คุณได้สรรสร้าง และมันยังถูกเล่าได้ดีเอามากๆ ในแทบทุกกระบวนความทั้งการเดิน quest หรือบทสนทนาที่ขึ้นกับสถานการณ์ และ perk ประจำตัวตามแนวถนัดของทาง Bethesda เองเรียกนิยามของคำว่านักสำรวจนะครับไม่ว่าจะสำรวจอวกาศ หรือสำรวจตัวเองในจักรวาลของ Starfield คุณสามารถสร้างเรื่องราวในแบบฉบับเฉพาะของตัวเองได้เลยครับ
Well, that's us. That's where we go.
Starfield นั้นนะครับอาจจะเป็นเกมที่ค่อนข้างมีโจทย์ท้าทายในเรื่องของเสียงครับด้วยความที่การออกแบบดาวแต่ละดวงเนี่ยจะไม่เหมือนกันพวก ambient นะครับจึงต้องหลากหลายเป็นอย่างมากรวมไปถึงเสียงเครื่องยนต์ของยานอวกาศและเสียงของอาวุธต่างๆที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมและหลากหลายมากพอบาง quest นะครับที่ธีมไม่เหมือนกันก็จะใช้ sound และเพลงประกอบที่ต่างกันอย่างชัดเจนบาง quest ที่ทีมพัฒนาต้องการให้หลอนนะครับก็มีการใช้บรรยากาศที่เอาเรื่องเลยนะครับพวกการขยับเล็กๆน้อยๆหรือแค่ใช้ตัวละครเนี่ยเตะกระป๋องก็มีเก็บหมดนะครับเรียกได้ว่าเนียนกริบและเบาใจกันได้สำหรับเรื่องเสียงนี้ครับ มาถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างนะครับถึงแม้อาจจะไม่ถึงกับเป็นที่สุดแต่ก็อยู่ในระดับแถวหน้าแน่นอนนะครับสำหรับเกมเกมนี้งานภาพเนี่ยมีความโอ่อ่าหรูหราแต่ texture นะฮะก็เก็บรายละเอียดได้เนียนทีเดียวอาจจะมีพ่วงเรื่องของต้นไม้หรือว่าพืชพันธุ์นะครับที่รู้สึกว่ามันขาดความไร้ชีวิตไปสักนิดหนึ่งแต่โมเดลตัวละครหลักยานอวกาศหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆต้องบอกว่าละเอียดจัดๆครับคือกดเข้า photo mode แล้วซูมปืนไปอ่านคำเตือนตัวเล็กๆยังเห็นได้ชัดๆแบบไม่ต้องเพ่งอะไรเลยทีเดียวเรื่องเอฟเฟกต์ไฟนะครับหรือการระเบิดก็หายห่วงครับคือสามารถทำได้ตามมาตรฐานเกมยุคนี้โดยเฉพาะการรบในอวกาศนะฮะที่เกมเนี่ยสามารถให้ภาพที่งดงามและตูมตามได้ในเวลาเดียวกันมันมีความวิจิตรในแบบของมันยิ่งเห็นยานที่เรานะฮะมีส่วนร่วมในการบิ้วมันขึ้นมาเข้าไปโจมตีกับศัตรูนะครับท่ามกลางหมู่ดาวและซากขยะอวกาศมันก็ฟินเอามากๆเลยแหละครับ แต่ขึ้นชื่อนะฮะว่า Bethesda จะไม่มีบั๊กในส่วนของกราฟิกก็คงไม่ใช่ฮะแม้อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเกมพังแต่ก็ชวนให้หงุดหงิดอยู่พอสมควรครับอย่างเช่นการยิงขวางประตูของตัวละคร NPC ระบบค้นหาเส้นทางของ NPC ที่บางทีก็มีปัญหาอยู่บ้างหรือการที่บางครั้งครับ NPC เนี่ยเดินไปเรื่อยๆจนแทบลับตาเรานะครับทั้งๆที่เรากดคุยกับมันอยู่รวมไปถึงฟิสิกส์ที่แปลกๆในบางจุดการไม่ยอมโหลด texture ในบางครั้งจนต้องออกเข้าเกมใหม่ตลอดจน NPC ตัวประกอบหน้าซ้ำๆนะครับและมีรายละเอียดการแสดงผลที่ด้อยกว่าตัวละครหลักอย่างชัดเจน และเพราะว่าเกมเนี่ยเน้นความกว้างนะครับผมทำให้ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีเจอการออกแบบสถานที่ยิบย่อยรายทางที่พูดตามตรงซ้ำครับเหมือนมาเป็น pattern เดียวกันเปลี่ยนแค่สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่เล่นเอาความอินเนี่ยหายไปพอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่แน่นอนก็ต้องขอบคุณเนื้อเรื่องที่สุดตึงนะฮะที่ยังดึงเราเอาไว้ได้อยู่ขณะที่พวกสถานที่หลักๆหรือว่าเมืองใหญ่ๆก็ไม่ต้องห่วงมากนักนะครับเพราะได้รับความใส่ใจแบบคนละโยชน์กันเลยทีเดียวส่วนบั๊กนะครับที่แรงที่สุดที่พวกเราเนี่ยเจอกันก็คือได้ยานใหม่มาแล้วนะครับมันจะมีส่วนที่สามารถเอาอาวุธออกมาแขวนบน rack นะครับหรือว่าที่แขวนหรือที่โชว์อะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งจะเป็นคนละส่วนกับ storage นะครับหรือว่าคลังเก็บของก็เลยสามารถเอาพวกอาวุธสวยๆนะครับที่ ไม่ได้ใช้มาแขวนโชว์ไว้เป็น decorate อะไรแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้พอเล่น ๆ ไปถึงช่วงที่ตามเนื้อเรื่องแล้ว จะได้ยานใหม่มาลำหนึ่งปรากฏว่าพอกลับไปดูยานลำเก่าของที่แขวนไว้คือหายหมดเลย แต่ของใน storage จะตามยานมานะครับ จุดนี้เนี่ยสายตกแต่งยานนะฮะน่าจะมีร้องกันบ้างนะครับ เพราะมัน หายง่ายเกินไป ก็ได้แต่หวังว่าตัวเกมนะฮะพอขายจริงจะมี Day One Patch มาแก้ในส่วนนี้ครับ มาถึง gameplay นะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ต้องพูดกันยาวหน่อยนะฮะ เพราะว่า Starfield เนี่ยอาจจะไม่ใช่เกมที่เข้าถึงได้ยากขนาดนั้น แต่มันก็อาจจะไม่ใช่เกมของทุกคนอยู่ดี และส่วนตัวนะครับ พวกเราก็รู้สึกว่ามันเป็นขั้นกว่าของซีรีส์ The Elder Scrolls ด้วยซ้ำไป เริ่มจากการที่มันเป็นเกมที่ชัดเจนนะฮะว่ามันไม่ได้มีความเร่งรีบร้อนเลย เป็นเกมที่แบบ pace ในการเล่นเนี่ยมันเหมือนแบบ slow burn นะฮะ ไม่ใช่เกมที่จะแบบโอ้โหมาถึงเหยียบคันเร่งและเข้าเรื่อง ผู้เล่นนะครับจะได้รับการอบรมแค่ขั้นพื้นฐาน ก่อนจะถูกโยนลงไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่นะครับที่ผู้เล่นนะครับต้องไปสำรวจและค้นหาเนื้อเรื่องในแบบของตัวเอง ประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับจะขึ้นอยู่กับว่าได้พาตัวละครไปเจออะไรมาบ้าง จะ up skill อะไร มี perk แบบไหน หรือเลือกกระทำการแบบใด และอย่างที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะฮะว่าในการเริ่ม questline อันใดอันหนึ่งก็มักจะเริ่มจากเล็กๆ ค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่จับคุณโยนไปใจกลางปัญหาแล้วค่อยมาบอกว่าเอ้ยแก้มันให้หน่อย ดังนั้นแล้วนะครับการเล่นเกมของคุณเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อยเป็นค่อยไปมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นการ slow burn ค่อยๆ ซึมซับไปนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ Starfield ยังเป็นเกมที่มี gameplay แบบเอาเยอะนะครับ แทบจะครอบจักรวาล และในภาพรวมนะฮะตัวเกมสามารถทำออกมาได้น่าพอใจในแทบทุกด้าน คือมันก็ดีไม่เท่ากันหรอกนะครับ แต่ก็ถือว่าสอบผ่าน ระดับความดีงามเนี่ยอ่ะมันก็คละกันไป อาจจะยกตัวอย่างมา 2 ด้านนะครับ ที่ค่อนข้างชัดเจนหน่อยก็คือช่วง gunplay แล้วก็ความเป็น Space Sim ครับ ในส่วนของ gunplay ก่อนนะครับ ซึ่งจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่น แต่ก็น่าจะได้เจอกับมันบ่อยๆ ในส่วนนี้นะฮะ พวกเรารู้สึกว่าในแง่ของความเป็น Real Time Action ก็ทำได้ดี ยิงสนุกเลยนะครับ ปืนก็มีหลากหลาย เราสามารถพกไปได้ที8ถึง10 กระบอกเลยนะครับ เพราะว่าใช้กระสุนกันคนละแบบ แถมปืนเนี่ยยังมีทั้งแบบธรรมดา และมีแบบติด mod เฉพาะทางสำหรับกำจัดศัตรูหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะมันก็ยังมีสิ่งที่ลดทอนความสนุกอยู่ก็คือการเคลื่อนไหวของ AI ศัตรูที่บางครั้ง มันก็เพี้ยนนะฮะคือกูไม่กลับเลยหรือว่าติดบั๊กยืนเฉยๆก็มีให้เห็นบ่อยนะครับ เข้าใจว่าพยายามออกแบบให้มันเคลื่อนที่เยอะๆนะครับเพื่อตีโอบผู้เล่น แต่หลายครั้งครับมันก็วิ่งมั่วไปหน่อย เลยรู้สึกว่ายังสะใจไม่สุดแปลกๆครับในส่วนนี้ ขณะที่ในด้านของ Space Sim นะครับหรือการเดินทางในอวกาศนั้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นส่วนของการสร้างนะครับและขับขี่หรือว่าสู้รบของยาน ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แต่การเดินทางนะครับอาจเป็นที่ถกเถียงกันไม่น้อย เพราะต้องยอมรับนะฮะว่าความเป็นเกมใหญ่ของ Starfield ทำให้ถูกเปรียบเทียบเยอะนะฮะว่าจะให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าเกมที่เล็กกว่า แต่คล้ายๆกันได้ขนาดไหน บอกก่อนนะครับว่าพวกเราเองเนี่ยไม่ได้ติดในสิ่งที่เกมเลือกและเป็นนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะเข้ามือพอสมควร แต่เรานะครับเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคาดหวังประสบการณ์อวกาศแบบไร้รอยต่อ ต้องการความ seamless นะครับจากเกมทุนสร้างขนาดนี้ในยุคนี้ อยากเห็นยานที่ take off จากผืนดินนะครับทะยานฟ้าผ่านชั้นบรรยากาศและออกอวกาศก่อนเปิดเร่งเครื่อง เพื่อไปยังดาวที่อยู่ถัดไป ซึ่งถ้าคุณต้องการแบบนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในข้อผิดหวังใหญ่ๆของคุณเลยก็ได้ครับ เพราะ Starfield ไม่ใช่เกมที่ไร้รอยต่อขนาดนั้น มันมีการเข้าหน้าจอโหลดฉากอยู่บ่อยๆ เช่นการ Take off เครื่องก็จะโหลดฉาก Landing ก็จะโหลดฉาก Docking กับสถานีอวกาศก็โหลดเหมือนกัน ดังนั้นแล้วในแง่นี้มันอาจจะยังไม่สามารถตอบรับความคาดหวังของหลายๆ คนได้นะครับ สรุปแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะร่ายกันมายืดยาว แต่ก็มีหลายเรื่องที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงนะครับและคงไม่อาจจะสาธยายได้หมด เพราะว่าเกมมันใหญ่แบบใหญ่มากจริง ๆ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับขนาดผู้พัฒนาเนี่ยยังออกมาบอกเองเลยนะครับว่าถึงจะเล่นเนื้อเรื่องหลักจนจบแล้ว ผู้เล่นนะครับอาจจะยังรู้สึกว่าการผจญภัยที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เพราะในการเดินทางไปพื้นที่ใหม่ๆของ Starfield คุณอาจจะได้พบเจอกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึงศัตรูที่ไม่คาดคิด และมวลมิตรที่ไม่คาดฝัน ซึ่งรอคุณอยู่อีกเยอะแยะมากมาย อีกทั้งนะครับอย่าลืมว่านี่คือเกมของ Bethesda ที่หมายความว่ามันอาจจะมี DLC หรือ mod นะครับที่จะช่วยเสริมเรื่องราวของจักรวาลอันกว้างใหญ่ให้ถูกเติมเต็มเข้ามาอีกมากมายในอนาคตนะครับผมซึ่งผู้พัฒนาก็ยืนยันแล้วนะฮะว่าเขามีแผนจะอยู่กับเกมนี้ไปอีกยาวนะครับผมซึ่งจะให้ผู้เล่นเนี่ยได้พบเจอกับการผจญภัยในรูปแบบของตัวเองที่ unique และไม่คาดฝันขึ้นไปอีกระดับ และมันอาจจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานจนไม่รู้จบ คล้ายๆกับสกายริมเลยก็ได้ ถ้าหากคุณนะครับพร้อมจะให้เวลาและสามารถออกสำรวจ เพื่อค้นหาซึมซับกับเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างไม่เร่งร้อน ดื่มด่ำกับทุกห้วงปีแสงที่เข้ามาและลาจากไป จักรวาลของ Starfield ก็พร้อมและใหญ่โตพอให้นักสำรวจนะครับทุกคนเนี่ยเดินทางไปรู้จักกับมันอย่างติดพันไปอีกหลายสิบหลายร้อยชั่วโมงเลยนะครับพวกเราการันตี และด้วยเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมานี้ครับ Starfield จึงได้คะแนนจากพวกเรา Online Station ไปที่ 9 คะแนนครับ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะที่เข้าไปอยู่ในโผ ของ Game of the Year ของ The Game Awards ปลายปีก็เป็นได้ ก็หวังว่ารีวิวคลิปนี้นะครับจะมีข้อมูลที่มากพอและหลากหลายแง่มุมนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจได้นะครับว่าจะซื้อตัวเกมนี้ดีหรือเปล่า หรือจะเข้าไปลองเล่นใน Game Pass ก่อนมี Day One แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเกมของ Microsoft ครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Online Station สำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้ว สวัสดีครับ